ก็อยาก
ลำแพนอุ้ย
มันสวย
สวยไหม
ไม่สวย
ยายยาย เรียกยาย
แต่โตแล้วทำไม่
เรียกยายไรก่อน ยายไรเร็ว ยายไร
มันเหมือนเรนโบว์อะ
เออ เออยายไรเนี่ยเห็นไหม
มันเป็นเรนโบว์
อันนี้ มันแหม่มไหมนี่แหม่มแหม่มยัง
เรนโบ
สวยไหม
ว์สวย ไม่สวยมันเป็นสีลาว สีดำ
เด็กอาบน้ำในคลอง
เอามานี่อยากเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยายไรก่อนเรียกยายไรก่อน เรียกยายไรก่อนเร็ว
อยากเล่น
ยายไรไหม
เอา
แล้ว
ยายไรไหมเดี๋ยว
จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่แหม่มนะ
ลำแพนจะจับมันสิ เดี๋ยวจะ
อยากเล่น
เนอะเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
แล้ว แม่ไหม
แล้วมันยังไม่เสร็จเลย โอเค ยายไรยายไร ยายยาย
ยาย
ยายยาย
ยายยายจ๋า
ยายไร
จ้า
ยายยายจ๋า
ยายจ๋า
น้องบอกว่า
ยายไรจ๋า
น้องบอกว่ายาย ยายจ๋า
ยายจ๋าเร็วยายไร
ยายอะ
เออเก่งเลย
เนาะ
YouTube มันเก่งมากเลย ยาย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 
อืม นะอืม
น้องทำหนังนี้
เอาแหม่มเอาแหม่ม มานี่
การไปเดินเล่นน้องทำหนัง
เอาแหม่มไหม แหม่มยังหนูยังแหม่มแหม่มไหม
หนังนี้ อยากเล่น
อันนี้อะไร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
เมื่อไหร่จะเท
รอแป๊บหนึ่งอุ้ยทรงผมสวยมากเลยใครทำให้เนี่ย
แม่
เหรอ
ไปสระผมมาใช่ไหม
อู้อู้ เบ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  เด็กกำลังอยากคุย เด็กกำลังอยากคุย
เมื่อไหร่จะเท
เด็กกำลังอยากคุย
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ยัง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 ไม่เสร็จ
โอ้ยเร็วเร็วหน่อย
เอาไปรีบไปเอาไปรีบไปไปจะนับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10ยายไร ยายไร ไปไป ไหนเนาะไปหาลำแพนก่อน อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ ลำแพน อยู่ไหน เอิญใหญ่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  ลำแพนอยู่ไหนเนาะ เอา
ไปใส่ล่ะ
บ่มีมันอยู่นี่
บัวเด้บ่ได้ย่างมาพี่เด้
เอา เอา อยู่ไสวะ อยู่ผ้าม่านหรือเปล่า นี่ก็ไม่มี เอาแล้วก็เก่งวะ ลำแพน เออ เอาพอเห็นนั่งจริงอีหลีติ
ผ้าม่านไหมคะ ชอบมีผ้าม่านเจอไหมคะ
ไม่เจอ
ผ้าม่าน
เลย
ข้างหน้าแล้วก็ไม่ก็ใต้โต๊ะแล้วก็ ชอบแล้วก็ห้องทำงาน
ห้องทำงานไม่มี ผ้าม่านเหรอ ว้า
หนูท่านนิดเดียว
เออหาไม่เจอสวยมากเลยตอนเช้าคุณนะคุณนะคุณนะ
ก็หนูนอนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เอา ไปซ่อนอีกเดี๋ยวจะอะไรจะหาอีกเอาหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า10แพน แพน
เอา
เอา มาปะทางนี้
ไป
อุ๊ย
มา
เจอแต่ YouTube นี่แหละลำแพนไม่เจอเลย
มาไหม
ได้
เออยายไรเนาะยายไร ยายไร
ได้ได้
ยายยาย
ค่ะ
เออ
มาแล้ว
ยาย ยายไร
ยายจ๋า
ยายยาย ยายไร เออชี้ยายไร อืม ตึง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  เมื่อคืนนี้ YouTube ได้ขึ้น ADM ไหม ได้เต้นไหมเมื่อคืนนี้ตึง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  เออเจอแล้ว
อยู่ข้างนอก
หาไม่เจอเลยเราพักก่อนเนาะ
ไม่เอา
<coughs>
ปวดท้อง
ฮะ ปวดท้องแล้วจะไปขี้เหรอ
ไม่ใช่ ปวดท้อง
ปวดท้องอะไร
ไม่รู้
เอา
ไม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 YouTube คือพอค่ะ อยู่ไหนเนาะ เบนถึงไหนแล้วเนาะ เอ๊เจอแล้ว
หมูปิ้ง
มาแดดอุ่นดีเนาะ อุ้ยสวยมากเลยอุ้ยสวยสวยสวย
พี่กีหมาตายด้วยวันนี้
ฮะ
หมาตายด้วยวันนี้
ที่ไหน
ที่บ้านเราบ้านแพง
ใครตัดผมให้เนี่ย
ก็แม่ไง
สวยไหม พูดนะพูดนะพูดนะอุ้ยสวย
เล่นอีกเล่นอีก ตาหนูแล้วตา
เดี๋ยว ยายไรรอพี่เบนซ์มาก่อนพี่เบนซ์กำลังมา เดี๋ยวเข้าไปนะ รอพี่เบนซ์ก่อน
พี่เบนทำไมไม่เห็นมา
พี่เบนซ์ขับรถตู้อยู่
พี่เบนยังไม่มาเลยเหรอ
รถยศรถอะไรยายไรสวยไหม
ไม่สวย
ฮะ
ไม่สวย
อ้าวไม่สวยเลยเหรอ
แม่สวยมากกว่า
<coughs> ฮะ
แม่สวย
เออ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  ไปเข้าไปรอ
ไม่มีรถเยอะแยะเลยนะ
ไปเข้าไปรอ
ไม่
ไปเข้าไปรอ
แค่นี้เลยเถอะ
เข้าไปรอแล้ว อุ้ยสะบัดผมอยู่ตลอดเลยเนาะ สะบัดแบบว่า สะบัดอย่างเดียวเลยมัดไหม มัดผมไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง นั่งสะบัดตลอดเลยนะยาย เป็นสาวแล้วเหรอ เป็นสาวสวยแล้วเหรอ อาเบนขึ้นนานหอดเธอบุ อุ้ย บอลเราเฮ็ดงานอยู่หันเราเฮ็ดเขียนสัญญารถแห่ แป๊บก็จะไปนับกันใน10 โมง ฮะ แมน ขอบคุณ กำลังใจ
อยากไปเดินเล่น
ไม่รอพี่เบ้มาก่อน เออบถอดเลยไหม เออ <laughs> อ่ะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ